นโอ้ยพี่มาเลยฮะคันนี้ใครอยากได้บ้างมาแล้วขับมันตบเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ตบเกียร์เหยียบคลัตช์นี่ฮะคันนี้กระบะแคปฟรีดาวน์ผ่อน 3,000 กว่าบาทราคาแสนกว่าบาทใครกำลังตามหาอยู่มาดูครับพี่แล้วบอกเลยว่ารถกระบะแคปคันนี้เป็นกระบะแคปที่โคตรสวยเลยแต่ว่าครับเป็นกระบะยุคนี้เลยฮะยุคน้ำมันแพงครับสามารถติดตั้งแก๊สได้เป็นตัวเบนซินราคาแสนกว่าบาทผ่อนเดือน 3,000 กว่าบาทใครไม่ซีเรียสคิดว่าเอ้ยเบนซินก็ขับได้ติดแก๊สก็ได้เครื่องก็นิ่มนี่สตาร์ทอยู่นะดูฮะเอาไม้จอนี่สตาร์ทอยู่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยไหมนี่คือสตาร์ทอยู่นะครับมาดูครับพี่ความสวยงามของเจ้าหน้าที่ฟิล์มเปลี่ยนให้ใหม่แล้วสีเก็บให้หมดแล้วแถมคอกมาให้หนึ่งคอกนะครับพี่คอกดูฮะคอกเท่ๆแบบนี้พี่จะใช้บรรทุกอะไรพี่บรรทุกได้เลยบรรทุกหมูบรรทุกเป็ดบรรทุกไก่บรรทุกปลาบรรทุกวาบรรทุกหญ้าพี่บรรทุกได้หมดทุกอย่างครับพี่ใครอยากได้เอาไปทำกินผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทต้นทุนถูกๆและดูภายในใหม่ขนาดไหน ใหม่จัด ใหม่สุดๆใหม่ไม่บรรยาบรรยัง เป็นไง ใครชอบใครชอบใครอยากได้ไม่ต้องไปซีเรียส <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสที่เชื่อผมนะฮะเอาไปขับสนุกสนุกจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเอาไปทำหากินไม่ต้องไปซีเรียสหรอกพี่พี่อยากได้เครื่องเบนซินจะได้เครื่องดีเซลไม่ต้องซีเรียสหรอกเบนซินเนี่ยดีพี่เชื่อผมติดตั้งแก๊สได้เครื่องดีช่วงล่างดีขับขี่ดีทุกอย่างดีหมดแล้วราคาโคตรถูกใครอยากได้โทรมา 086 46 ตัวแล้วก็7ครับขอบพระคุณมากๆบ๊ายบายครับผม